มันจะไม่เผ็ดเลยทีเดียวเมื่อกี้ชิมเปล่าๆเนี่ย ตอนชิมเปล่าๆเนี่ยเผ็ดลงคอไปตามน้ำลายที่กลืนแล้ว ลงไปเลยนะ มา ลำดับต่อไปเราก็เหลืออีก1เม็ด เราจะมาตำพริกเกลือกันนะครับ พริกเกลือ ซีฟู้ดนั่นเองนะครับ ภาษาทั่วๆไปจะเรียกว่าซีฟู้ดภาษาของภาคตะวันออกเขาจะเรียกว่า น้ำพริกเกลือ นะ เก็บเม็ดไว้นิดนึง ไม่รู้นะความเผ็ดมันอยู่ตรงไหนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงแกนหรืออยู่ตรงอื่นก็ไม่รู้ผมเก็บเม็ดก่อนแล้วกัน อ่ะอันนี้ใส่เม็ดไปหน่อยด้วยใส่แกนไปหน่อยเผื่อจะเผ็ดดี หั่นแล้วหน่อยเวลาตำจะได้ ง่ายๆหน่อย โอเค มา ลำดับต่อไปเราก็เหลืออีก1เม็ด เราจะมาตำพริกเกลือกันนะครับ พริกเกลือ ซีฟู้ดนั่นเองนะครับ ภาษาทั่วๆไปจะเรียกว่าซีฟู้ดภาษาของภาคตะวันออกเขาจะเรียกว่า น้ำพริกเกลือ นะ เก็บเม็ดไว้นิดนึง ไม่รู้นะความเผ็ดมันอยู่ตรงไหนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงแกนหรืออยู่ตรงอื่นก็ไม่รู้ผมเก็บเม็ดก่อนแล้วกัน อ่ะอันนี้ใส่เม็ดไปหน่อยด้วยใส่แกนไปหน่อยเผื่อจะเผ็ดดี หั่นแล้วหน่อยเวลาตำจะได้ ง่ายๆหน่อยโอเค ต่อไปเอาลงครก ก่อนน้ำพริกเกลือก็ต้องใส่ เกลือสักนิด นิดเดียวฮะ อย่างนี้แหละ อย่างนี้ก็ได้ จะได้เรียกว่าน้ำพริกเกลือโดยสมบูรณ์แบบนะครับ
Okay.
ตอนตำเนี่ยครับจะแสบมือเพราะมันกระเด็นขึ้นมานะครับ ตอนทำกะเพราเนี่ย พอแสบมือไปทีเงี้ยไอ้มือที่ตำกับมือที่ปิดเนี่ย กินบะละพึ่งมาเลย ฉุนกึกมาแต่ไกลเลยครับโอ้โห ดุเดือดโดนกล้องมาหน่อยขยับมาหน่อย โอเค ไป ก็ อูมามินิดนึงนิดนึง เดี๋ยวจะไม่ครบสมบูรณ์แบบนิดนึงนิดนึง ก็น้ำตาลสักนิดนึงนะครับพอแพรมๆ ให้เขาสามารถ หวานเปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึงแล้วแต่ชอบนะครับผมใส่นิดเดียวพอนิด ใส่น้ำตาลก็ต้องหนักมะนาวอีกหน่อยนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลเลยก็มะนาวก็เบาลงนิดได้ โคนแล้วก็น้ำปลา ก็น้ำปลาก็ ใส่พอๆกับมะนาวอ่ะ เบื้องต้นนะครับ ถ้าขาดเหลือแล้วก็ ปรับปรุงได้เอา2 ช้อน โคน อุ้ย มะนาว หนึ่ง 2 ช้อนกัน เดี๋ยวเราก็ชิมดู มันน่าจะหลงเหลงไปหน่อยนะครับจริงใส่อย่างละช้อนก็พอแล้ว เพราะพริกเรามันมาเยอะ ไม่มีปัญหาเอากินตามนี้ เดี๋ยวผมขอชิมก่อน ช้อนมาชิมหน่อย เอานะ เผ็ดดีเหลือเกินเผ็ดน้ำโลดเลยน้ำโด่งเลย มัน ชิมเมื่อกี้นะครับความเผ็ดนี่มัน นำโด่งมันแหลมเปรี้ยวมาเลยนะครับเผ็ดแบบ ไม่เหมือนพริกขี้หนูบ้านเรานะชัดกว่ากะเพรานะความเผ็ดเนี่ย ชัดเจนเลยกลืนลงไปแสบทั้งคอเลย เดี๋ยวไปจิ้มกุ้งกัน กุ้งต้ม เพื่อนผมบอกว่า รีวิวให้ดูหน่อยส่งมาแล้วไปเดี๋ยวไปชิมกัน มา ชิมกัน ซีฟู้ด กุ้งต้ม สีมันก็ไม่ค่อยสวยเหมือนพริกขี้หนูบ้านเราเท่าไหร่นะครับ สีไม่ค่อยออกแต่ออกไปทางกลิ่นแล้วก็ความเผ็ดที่ แหลมคม แสบถึงคอไหนลองเต็มๆเนี่ย กุ้งต้มกุ้งต้ม ความเผ็ดจะโอเคอยู่นะครับแต่ว่าพูดถึง ความหอมความอร่อยพริกบ้านเราอร่อยกว่านะ อันนี้เขาได้แต่ความเผ็ด ผมว่านะ ความคิดส่วนตัว สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดก็ เคยชิมแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับ มันจะไม่เผ็ดเลยทีเดียวมาเกี้ยชิมเปล่าๆเนี่ย ตอนชิมเปล่าๆนะเผ็ดลงคอไปตามน้ำลายที่กลืนแล้ว ลงไปเลยนะแต่ตอนอันเนี้ย ถ้าจิ้มกับอาหารอะไรเงี้ย ค่อยๆเผ็ด แว่นผมเริ่มมองไม่ค่อยเห็นแล้ว กลืนแป๊บเดียว เหงื่อไหลเลย ขอบคุณเพื่อนโออีกรอบนะครับเศรษฐีดูไบ ร้านเศรษฐีดูไบนะครับ ขายต้นไม้ด่างอยู่อุดรครับ เบอร์โทรก็อยู่หัวคลิปแล้วครับ เผ็ดก็ค่อยมาครับ ความเผ็ดก็ไม่เผ็ดทีเดียวเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เม็ดเดียวนะเนี่ยขนาดน้ำหลงเหลงนะ โอ้ นับถือความเผ็ดนี่อันดับ7นะเนี่ย อันดับ1จะ แสบอันนี้แสบปากแล้วเนี่ย โอ้ ก็เผ็ดแหลมคมนะครับ นะ เปลืองทิชชู่เลยครับกินพริกพวกนี้ ขี้มูกไหล ขออนุญาต พูดถึงพริก
กับเจ้า
ปีศาจสักนิดนึงนะครับ
เอ
เมื่อกี้
๊ เจอกันต้องไฮไฟ
ที่กินไปนะครับ
ก็
เนี่ยในปากของผมอะ
อ่ะ ตรงนี้ประตูอันนี้คือห้อง power ไปต่อสายไฟ
หายเผ็ดหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเนี่ยริมฝีปากเนี่ยที่น้ำจิ้มมันกระเด็นโดนเนี่ย
อันนี้คือห้อง
ผ่านไปแล้วครึ่งค่อนชั่วโมงยังแสบปากอยู่เลยนะครับเนี่ย
ที่เราต้องไปตอนนี้ ห้อง testing คือตรงไหน
อันนี้ มาเสริ
ห้อง innovation คือตรงไหน
มบท เอามาเสริมให้ดูว่า
theater แล้วก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้ไปได้
หลังจากที่กินที่เวลาผ่านไปสักพักแล้วมันเป็นยังไง
นะ มีหลายโซนเลย
นะครับ
อ่ะลองสำรวจดู
ก็ดีครับสนุกดี
ห้องนี้ อ๋อโอเค ห้องนี้คือที่เราต้องไปหลังจากเปิดตรงนี้แล้วนะฮะ
เผ็ดก็ ประมาณหนึ่งแต่ว่าไอแสบปากเนี่ยหนักกว่าเผ็ดอีกเนี่ยแสบตรงที่น้ำจิ้มมันกระเด็นโดนเนี่ย
ไปดูห้องอื่นก่อน testing ห้องไหน โอ้ห้องเปล่า
พริกอื่นที่จิ้มอย่างนี้ก็ไม่เป็นนะ
ห้องอะไรเนี่ย
มีแต่พริกปีศาจเนี่ยที่เป็น แสบปาก
บรรยากาศหลอน
ยังแสบไม่หายเลยล้างสบู่ก็ไม่หาย
ๆไม่มีอะไรนะฮะ ห้องเปล่าๆข้างนอก
ครับผม
ห้อง testing ห้องทดสอบ
ก็ขอบคุณ
ของเล่นใช่ไหม
อีกทีนะครับ
อันนี้ห้อง innovation
ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับถ้า
เข้าไปโรงงานได้ตรงนี้ น่าจะเป็นประตูที่เจ้าฮักกี้วุกกี้เดินมาหรือเปล่า
ยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคร
ที่เรามาเจอ ถ้าดูไม่ผิดนะฮะ theater โรงหันัง
บผมจะทำคลิป ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมชมกันเรื่อยๆนะครับขอกำลังใจจากท่านผู้ชมด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับ
เปล่าเหมือนกัน คำสาปเอาไว้นะฮะแต่ว่าไม่มีอะไร
ขอบคุณครับสวัสดี
เรีย